สวยประกันบนเราจะอิประเราไปใจนะ ไม่เปอะไหม
จนลัดนะ เปอะแล้ว บอกเปอะอ่ะอีจู
ยายมันเดอะมาแต่มา เอิดละวะ เออเออเดี๋ยวให้รับจ้างแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงค่อยซื้อลูกชิ้นกัน
อ๋อตกเกือบไม่จำ เกือบไม่จำคู่
ตำมอไซค์เนาะ ตำมอไซค์อ่ะ ตามมาเจ้า <laughs> ตามมาเจ้าก็เดิมก็คุยกว่าดะเลยเลย อ๋อ งานขาวดำค่ะพี่น้อง
ก็ปั้นลูกแรกกินกว่าพ่องบ้าแต่ตู้เลยกว่า
นี่ป้าหุปะกี่อะไรตอนนั้นเราไม่กระเทย
เจนัวเจนัวแก
นัวแก อันนี้ว่ายากกำลังนี่น่ะ
ว่าวุ่นโบแล้วเขาล้นล้นปิ๊บเลยละพ่อ
นางเขาอย่าเมียนะเนี่ย
ต่อต่อต่อ
อย่าไป
ภาคเสมอตัวเที่ยงเนี่ยอะไรจะดูชั่วโมงละ สามสิบสี่เช็ค เออเจอกับภาคบ่ายกี่กัน
ก็โรงพยาบาล ตะมือดี อดอดเจอเกียร์เท่านั้น ตั้งสี่ห้าอย่างสงสารเนอะเตะกันไหน เอาเพียงเอามือสองสี่
เละต่อเลย เออ อันนี้ไอ้ อุสมาน
ไปแม่อยากมาเนอะอะไรงบโนแม่ก็งบเนอะกูว่า โอ้ยไผคือกันละเนาะ ถ้าได้แล้วตัวเดียวนี่ฮะ
กลับพี่น้องเอ้ย โอ้ยอิสาความสวยของมาดามนี่เด้ <laughs> มาดามนี่สเก็ตประทิบนะอะไรได้ เออ เมื่อค่ะพี่น้องเอ้ยเมื่อแล้ว หลายขนาดคน คอยละว่าโอ้เจ้าดอยหิวข้าวระเบ้อไปบ่เห็นย่างมา คอยก็คอยก็บ่ลุกเลยคอยหยันตุคอยเหี้ย บ่แม่นญาติเฮาบ่นี่เนาะอย่าคือเด้อเนาะ แม่นน่ะแม่นนะ โอ้ขี่รถใหม่เพิ่นเนาะเพิ่นเนาะ แบบตอนนั้นไปทิพย์อยู่ไสบ่ขี่รถตะไม้จักขนาดเนาะ เอาบ่ตะนาปลางอ่ะ เออ <laughs> เมื่อแล้ว